ลุงกับป้ายืนเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
ซุมเจ้าไม่ยังเนี่ย
เห็นบ่นั่น
เอาไปหาให้เด็กงาน อย่าเลย
มันเข้าไปในช่องคนอื่นนะเจ้าเล่นไปเรื่อยอ่ะ
ก็บ่เจตนาเนาะ
เดี๋ยวว่ะ มันยังอีกเนี่ย
โอ้ไปทายแน่
ฮะ
เฮ็ดปูนเมื่อกี้บ่ได้ทายเนาะ
คือข้ายังมาพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเด้อย่าเด้ ฝากคลิปไปหอดลุงแล้วบ่
ยังบ่ได้ฝากอยู่
ไม่ได้ฝากฝากคลิปนี้เลย
บ่ฝาก บ่ฝากมาแรงโทรเลย
ฝากคลิปนี้โอ้โทรไปหาลุง มืดบอกเศร้ารับงานชั่วข่าวหรือถาวรเดี๋ยวรู้กันโว้
อ่ะ
จากได้ผมบ่ได้รับงานนำ
มืด
นะ
นี่มา
อยู่น้ำกันปะโลงปะโลงอยู่
ยังครับ
ฝากคลิปนี้ถึงลุงถึงป้าเด้อนี่เด้อทั้งนอนทั้งเกือกอะเด้อนี่เด้อ
โอ้
จะว่าบ่เห็นเด้อ
คือลงทุนนะบาดนี่
เดี๋ยวมือนั่น มือน้องมนตีกอล์ฟน่ะป้าบอกว่า YouTube ผู้หญิงให้ช่วยกันมาเสียหญ้าที่มันเป็นลานหิน
อืม
ที่เป็นลานหินเนี่ยออกจากขอบตะไอ้ผ้าเขียวๆแมน
อันอันอันนี้เว้าไทยบ่นี่ โอ
ออกจากห้ญ้าเขียวๆอ่า
มาถากหญ้า มาเสียหญ้าวะนี่
มาถากหญ้า
โอ้
มาถากหญ้า
เบิดภาษาไทย
ออกมาถากหญ้าออกจากทางเดิน
บดภาษา บดภาษาไทย
อ่า แต่ก่อนภาษาระยองก็ตกไปแล้วล่ะภาษาอีสานแสกมากละเป็นไทยกระเทินโลด ให้เอาหญ้าช่วยกันเอาหญ้าออกจากทางเดิน
แมน
อ่าวันนี้ป้าจะไปป้าฝาก ฝาก เอฟ ซี เอ่อฝาก YouTube หน่อยช่วยกัน
เอาหญ้าออกจากทางเดิน
แมน
เราบ่ได้บอกว่าให้มายืนคุยกันปะ
ป่านนี้ค่อยว่าจะเอาออกหญ้ามันไม่ออก
เรา
เดี๋ยว
ค่อยเดินมาก็บอกหญ้าหญ้าออกจากทางเดินที่มันเป็น
เราบ่ได้
เออทีหลังอย่าให้ย่ามาเดินป้วนเปี้ยนแถว
หินหน่อย มันไม่ออก
ป้าป้าเพิ่นบ่ได้บอกว่าให้มายืนคุยกันปะ
นี้
แมน เอาเขามาแมน YouTube ผู้หญิงเขาเป็น YouTube ผู้ชาย
ไม่ไอ้ชัย
ฮะ
ย่าไม่ได้มา
โอ้ย่าไม่ได้มามาแต่ปู่ ปู่พองมาวันนี้ย่าไม่มาย่าพาอยู่บ้าน
กลับแล้ว กลับแล้ว
กลับแล้วก็นั่นแหละมือสอบเพนมาปู่พองมาแต่ย่าพามาได้มา
ผมไล่กลับแล้ว ผมไล่กลับแล้ว
เดี๋ยวมุกนี้รับผิดชอบนะครับสวเป็นคนเริ่ม
แม่ไทย
ไม่เกี่ยวกับผมเด้อ
ถ้าจะ
นี่นี่นี่สองสวนี่ <coughs> รับเมื่อกี้นี่ปูพองยาผ้านี่ปู
โอ้โหยังไม่ได้พูดสักคำเลยเนาะ
ปูกับยา
พี่ยังไม่รู้เรื่อง
เจ้าเว้าในใจเจ้าเว้าในใจค่อยหัว
โอ้ในใจก็รู้โอ้ในใจก็เอาด้วย
เจ้าเว้าในใจ เออค่อยได้ยินเจ้าเว้าในใจ อืมให้เอาหญ้าออก
เอ้ย
ในใจก็ไม่เหลือ
แต่ปูล่ะเพิ่นว่า
ใจยังไม่ทันได้คิดเลย
โอ้เล่นหญ้าเล่นปูแล้วบาทนี่
บ่แม่นถ้าถ้ายางมันหุ่มทางแล้วมันสิหลงทางบ่มันสิบ่เห็นทางยางแมันบ่
หลงทางเนี่ยเสียเวลา หลงรักผมอ่ะลืมตามลืมตัวไม่ขึ้น
โอ
อืม้
ยลืมตัวไม่ขึ้น
เฮ้ยกับอะไรวะลืมมุกอะไรนะ
เอาเอาไหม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 
หลง หลงทางอ่ะเสียเวลา อะไรวะ ลืมหลงทางเสียเวลาหลงรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหลงทางเสียเวลาถ้าหลงภูผาชัยดิภูผาดิ ถ้าหลงภูผา
โอ้ยไม่มีทางออก อืม เห็นไหมเขาบอกว่าลงทางเสียเวลาลงภูผาชัยไม่มีทางออก
แล้วจะไปบอกใคร
ก็บอกว่า
แล้
นะ
หลง
วจะบอกใครล่ะเนี่ย
แล้วจะไปบอกใคร
บอกกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วครับ ไอ้เพิ่นประกาศหาให้
ไอ้ไอ้ใช่
<laughs>
หลงชัยภูผาไม่มีทางเป็นไปได้
เฮ้ยเป็นเป็นไปได้
ไม่แน่ใช่ไหม
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้เห็นไหม
เมื่อเราพ่อเสียมเนี่ยเขาว่าสิมาซอยบ่มีเสียมเว้ย
เอาถือไปแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอามาให้ ผมเห็นผม
เดี๋ยว
ผมเห็นอยู่ครัวกลาง
บ่เป็นอย่างเดี๋ยวพักแป๊บนึงโหลดคลิปอยู่นี่คลิปโหลดมันแล้วอยู่
โอ้ยเห็นงานโหลดแต่คลิป
อ้าว
บ่โหลดคลิปกับขันโฆษณา เบิดมือ
ธรรมดาทำ YouTube มันบังคับให้เราทำเราต้องทำถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวหาว่าเราไม่ปฏิบัติตามกฎ <laughs> จริงๆเสียงสูงเป็นปกตินะเฉพาะคลิปนี้นะอืม อืมคลิปอื่นเสียงเบาคลิปนี้เสียงสูง เสร็จแล้ว
เคาะดินออกอยู่บ้านบ่ต้องเคาะ
บอไม่ต้องเคาะเอาอย่างเลยเจ้าก็เสียไปบ้านให้มันขึ้นจะเสียเอาดินออกที่ยัง
แม่นบ่ ผมสนับสนุนอีกแล้วนี่
อืม
อืมโอ้ย
อีกหน่อยบ้านพี่เราไม่ใช่จะเดียวมันเป็นดงป่า
ไปซะ
ว่าบ่หน่อยเด้อเฮ็ดเบิ่งจังซี่มันบ่หน่อยเด้อบ่ได้ออกง่ายๆเด้อครับ
เขาบอกว่า
ที่มันเกิดอ่ะมันไม่ได้ลามจากข้างนอกเข้ามานะ
นี่นะ
มันเกิดจากใต้แสแลมแทงขึ้นมา
เอสเอสใช่
ใช่ค่ะถูกแล้ว
เขาเลยเอาออกยาก
ถ้าไอชิด ถ้าไอชิดถามก็ว่าทำไมต้องเอาหญ้ามาทิ้งไว้นี่ก็เป็นห่วงล้อรถเจ้าวังเสเด้อ
เนอะ
เขาจะล้อรถจะเปื้อน
เดี๋ยวจะเพื่อนเขาเรียกยามาปูให้
เอออันนี้ว่ากูให้ ไปได้ตลอดนะเจ้า
อืมไหลไปเรื่อยดิ อืม ไม่ไหลไปไหลจนแม่ดาบอกโอ้ย สิ่งใส่กับผู้เดียวโลดซะ <laughs> เพิ่นก็สิเว้าซะละเพิ่นเว้าบ่ได้ยันค่อยยันค่อยสูญคืนเพิ่น ช่วงนี้เราค่อยหากินน้ำสว แล้วสวไปว่าเป็นด้วยกันแล้ววะ
ไม่ค่อยคิดฟังเด้
ฮะ
ไปบ่เป็นรับมุกบ่
นี่มา
ฮะ
ทัน
ไม่ค่อยคิดฟังเด้ไม่ได้ดีใจ
เอียงก็คิดฟัง
เอาโหลดโหลดคลิปได้แล้ววะ
ได้คลิปตั้งหนึ่งร้อย
ผมจะไปเอาเสียมาให้
บ่ โดดมันได้มันได้มันได้ทัน
ผมจะไปเอาเสียมาให้ไหม
มันได้เปิดได้ได้
เนี่ย
ดีใจได้คลิปหนึ่งร้อยวะท่านน่ะ
เอาโทรศัพท์ไปเฮีย เดี๋ยว
โทรศัพท์เฮียอีกแล้ว
เดี๋ยวโทรศัพท์เจอแล้ว
เขา
ขอเวลาแป๊บ
เขาได้คลิปหมื่นไม่ดีใจเลยได้คลิปร้อยดีใจ
เนี่ยไอ้พวกที่มาดูนะโหลดคลิปไปแล้วพวกที่นั่งทำก็ทำไปเถอะ
ทำไม่ได้แล้วว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหัวแต่คลิปเจ้าค่อยไปให้ได้ถ่ายด้วยคลิปเจ้าน่ะ แล้วก็สิถ่ายลงให้
คลิปร้อยดีใจสุดๆว่าท่านน่ะ คลิปพันเขายังโอ้ได้แค่พันเดียว
คลิปนี้ เอฟ ซี ได้ยินเสียงเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ ยไอเราคลิปร้อย
ใช่ด้วยกันนะคะ เอฟ ซี เปิดด้วยนะ
ฝาก เอฟ ซี อย่าดราม่าด้วยครับอันนี้เป็นการหยอกล้อเฉยๆสนุกสนาน
หลงแน่ ไม่ต้องใช้ดนตรีเลยเอาเสียงไอ้ใจแหละมันแบบคือมันมีเสียงตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวสวเขาจะเหงาเด้
ต้องงัดนี้ออกก่อนไหม
หุยงานที่ยัง บอสเอาเอาเสียมไอ้ถักขางน้ำมันบ่ได้ป่ะ
งัดออกแล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมก็ได้พี่นี้เอาออกแล้วก็เอาหญ้าดึงหญ้าออกแล้วก็เอา
ฮะ
เอาเฮ็ดดีๆเด้อลุง
มาไว้เหมือนเดิม
บ่
กับป้ามายืนเบิ่งอยู่เด้อ ลุง
อ่ะลุงเอามาเฮ็ดเองค่ะ
เอาออกได้อยู่ดีเนาะ มันมันปูไว้ซื่อๆแม่นบ่
ค่ะ
ลุงลุงกับป้ามายืนเบิ่งอยู่ด้วยน่ะ
โอ้ งัดออกโลดยายให้นี่ เพิ่นว่ามันเพิ่นวางไว้ซื่อๆงัดออกโลดซั่นน่ะ
วางไว้ซื่อๆเฮาเอาหยางออก
มา
โอ
แล้วก็
มืดมืดมางัดใส่กันเฮางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
้ ห่วยข่อยงัดแต่พอยังมันขึ้นก็แม่นข่อยบ่งัด
เพิ่นบอกยูทูบเบอร์ไม่ยิงเนาะ
ฮะ ไงครับเป็นกระเทย
นี่มันเป็นงัดข้อใช่ไหมเนี่ยมันมันเกี่ยวกับงัดข้อไหมสวรวมตัวกัน
เฮ็ด พี่ชัยก็ย่างรอไปรอมาอยู่ลุงเรายืนเบิ่งอะนะ
อืม
ลุงกับป้ายืนเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
อืม
สุมเจ้าไม่ยังอยู่นี่
เห็นบ่นั่น
เอาไปหาให้เวียกงาน อย่าเลย
<laughs>
มันเข้าไปในช่องคนอื่นนะเจ้าเล่นไปเรื่อยอ่ะ
ก็ว่าเจตนาเนาะ
เห็นได้แต่กับรูปน่ะเนาะ
เอฟ ซี บอกว่าอยากดูตัวภูผาชัยบ่
อืม
นี่แหละคือตัวตนภูผาชัย ไปบ่แม่นพระอิฐพระปูนเนี่ยสีเงียบมัดมือมัดเว้นยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ปากบ่ติ่ง
อืม
อืม แม่นพระพุทธรูปยังต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิเลย
อืม
แล้วค่อยเป็นมนุษย์มีเรื่องค่อยจะอยู่เฉยๆได้
อืม
อืม
แล้วเฮ็ดไปได้บัดนี้มืดบัดนี้
แม่นแล้ว
เอาค่อยขึ้นย่อภาพบ่ได้
กอกปูนกับผมก็ไปตามมาเนาะ
หืม
ตามไม่ยังกระดอกกระเดีย
ผมมาจากเทือนี่แหล้ว
กินเข่ากับเกลือ
ผมผสมปูนผู้เดียวกับบ้านหนึ่งไหมผสมแล้วผ่านมา
อืม
ให้นี่ก็ผสมเด้อ
โอ้ยสองกระคุหนึ่ง
สองกับคู่แล้วมันยกเก่าเด้อไม่อันนั้นนะมืดเด้อ
เวลาทำงานเขาไม่ดูเราหรอกแต่ถ้าเราดราม่าเมื่อไหร่ล่ะเขามากหมัก
เนาะ
นี่แหละคือคนไทย
อืม
โหลดแล้วยังคลิปนะ
แต่ว่าคนไทยไม่ค่อยยอมรับสภาพจริงๆ
ใช้โหลดแล้วยังคลิปนะ
ฮะ
โหลดแล้วยังคลิปนะ
เปิดไรได้บอนได้เครื่องข้าง
แน่ จะได้ไปเอาเสียมมาให้
บ้านได้ไปเอานี่ก่อนโหลดก่อนไอ้คันไอ้เปิดไรได้ก่อน
ลุงบอกแค่ ถอนหญ้า นี่ลงทุนรื้อเลยนะ
เออนอกคำสั่ง
นอกคำสั่งได้เลย
บอกว่าเอายาออกเอายาออก
อันนี้ลื้อไปเลย
หรือหอดหิน
ลื้อ